วันนี้เราจะมา unbox Ghost of Yotei กันนะคะ ออกยากเหมือนกันนะคะเนี่ย ว้าว ยังไม่เจอค่ะ โอ้โห นี่จะเป็นหน้ากากค่ะ ว้าว หน้ากากของเรา โอ้ โห แค่หนักมากค่ะ หน้ากากหนักมาก ต่อไปก็ อ๋อ อันนี้จะเป็นแท่นวางนะคะ มีสแตนให้ด้วย แท่นวางหน้ากากของเรา โอ้โห สวยมากค่ะ นอกจากหน้ากากแล้วก็ยังมี อะไรนะอันนี้ โอ้โห นี่นะคะ ต้นไม้ สวยมาก เราจะได้ต้นไม้มาด้วยนะคะ นอกจากหน้ากาก โอ้ทำดีมากเลย แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็น ผ้า ไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรนะคะ ความหมายเดี๋ยวแปลอีกที เปิดออกมาแทน
สัญลักษณ์อะไรสักอย่าง
อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์
อ๋อ ไอ้นี่ ปอกดาบ ปอกดาบ
อืม บอกดาบของ ค่ะ ส่วนอันนี้ น่าจะเป็นถุงเงิน เดาเดาเดานะคะ เดี๋ยวขอแกะดูนะ อืมอ่าจริงด้วย ถุงเงินค่ะ
โอ้เยอะ
โอ้ มีทั้งหมดสิบเหรียญนะคะ เราก็มีเงินมา สิบเหรียญ หมดแล้ว อันนี้
อันนี้จะเป็นโปสการ์ด
อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะ นี่ นี่ อ๋อ อันนี้คือผ้าที่เราได้
น่าจะเป็นผ้าคาดเอว
หน้ากากแล้วก็ หมาป่า โปสการ์ด มีโปสการ์ดมาสี่ใบนะคะ แล้วก็มีโค้ดเกมนะคะ
เออมาเทียบกัน
โรงพยาบาลไม่ตั้งสิ สวยทั้งคู่ค่ะ อืม อันนี้ชอบมากเลยอันนี้ เขาทำดีมาก อย่าลืมมาซื้อกันนะคะ